ครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่านะครับพยาบาลราชการยุคใหม่ยุค 8.0 นะครับคืออะไรก็คือพยาบาลที่เพิ่งจบมาอายุงานยังไม่เกิน 10 ปี บวกลบ รวมทั้งพี่ด้วยอยู่ในกลุ่มนั้น นะครับหรือพยาบาลแกน Z ของเรานี่เองนะพูดให้เห็นภาพง่ายๆ นะพี่ก็ไปเป็นพยาบาลแกน Z แต่พี่ไม่ใช่ราชการแค่นั้นเอง วันนี้จะมาเล่าพยาบาลราชการยุคใหม่ให้ฟัง ซึ่งเป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลย พี่ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่ง นะครับเขาเนี่ย ไป ศึกษาเรื่องการลงทุน แล้วก็ไป ซื้อ นะครับอาคารพาณิชย์บ้านมือสองคอนโด แบบนี้ครับ แล้วมาปล่อยเช่าอีกทีหนึ่ง โดยที่ราคา ผ่อนธนาคาร นะครับ โดยที่ราคาผ่อนธนาคารเนี่ย สมมติตีกลมๆสัก 5,000 ราคาปล่อยเช่าต้องมากกว่าเช่น 8,000 แบบนี้ครับเขาก็จะมีส่วนต่างกำไร 3,000 เขาทำแบบนี้ครับ แล้วมี บ้านมือสองอาคารพาณิชย์แล้วก็คอนโดในมือประมาณ10กว่าที่ครับเขาไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนแล้วก็ไปต่อยอดนะครับ เขาไปหาทำเลไปเรียนนะครับไปศึกษาเพิ่มเติม สิ่งที่พี่กำลังจะบอกเราก็คือว่าพยาบาลนะครับที่เป็นราชการนะครับพี่เขาบอกนะครับพี่เขาบอกว่าเป็นราชการเนี่ย น้องบาสนะครับ เวลาที่เราไปกู้ซื้อบ้านซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันผ่านได้ง่ายมากเลย ถ้า เราใช้ช่องว่างตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ เราจะสามารถที่จะ ทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็สบายแน่นอนพี่ก็บอกไม่มีใครอยากจะขึ้นเวรหนักตลอดชีวิตไม่มีใครอยากจะทำงานหนักตลอดชีวิตไม่อยากจะใครอยากจะขึ้นเวรเป็นหมีแพนด้าช่วงแรกๆทุกคนต้องทำงานหนักหมดแหละช่วงประมาณ 2-3 ปีแรกแต่หลังจากนั้นต้องต่อยอดความฝันต่อยอดไปหาเป้าหมายหรือหาโอกาสที่มันมากกว่าหาสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มเติม เขาก็สอนพี่นะพี่ก็รับฟังพี่รู้สึกว่าโอ้เป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยแล้วก็ดีเยี่ยมเลย นี่คือคนแรก คนต่อมาครับก็คือเพื่อนรักเลยคนนี้จบรุ่นเดียวกัน คนนี้เขาก็เป็นราชการ นะเป็นราชการแค่รักษาสิทธิ์ในการรักษาให้พ่อแม่ลูกเมียเขา ให้เขาเป็นราชการแค่ให้พ่อแม่มีหน้ามีตาเป็นราชการแค่ทำงานชั่วโมงราชการให้ครบ เขาก็ทำงานนะครับราชการสักพักหนึ่งให้ตัวเองเก่งให้ตัวเองมีความรู้ นะ แล้วก็ไปต่อยอดสร้างเส้นทางในตัวเอง ประสบความสำเร็จด้วยนะครับไปสร้างธุรกิจของตัวเองทุกวันนี้ธุรกิจที่เขาสร้างมีรายได้ประมาณ6หลักต่อเดือน แล้วเขาก็ทำงานราชการให้ครบแค่นั้นแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัว